ดังไกลถึงอินเดียแล้วนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคลิปยืนยันจากพี่ออฟสุรพลนะครับหลังจากที่เดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อินเดียล่าสุดพระภิกษุสงฆ์ฝากของมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเครื่องการันตีแล้วว่า FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีอยู่ทุกหย่อมย่าหรือไม่
นะครับ อันนี้ฝากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนพระอาจารย์ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ครับที่วัดไทยพุทธคยาอินเดียนะครับ ผมขออนุญาตรับแทนนะครับ สาธุครับ
คือถ้าดูน้องอิงก็
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับหลายคนคงได้เห็นคลิปผ่านช่องออฟสุรพลแล้วใช่ไหมครับหลังจากที่พี่ออฟสุรพลเนี่ยลาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปสักระยะหนึ่งทุกคนเพื่อที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ตเนาะตอนนี้อยู่อินเดียก็เป็นภาพบรรยากาศที่ได้เห็นหลายๆคอนเทนต์ที่พี่ออฟถ่ายลงแต่ว่าล่าสุดที่นนท์หยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือประเด็นที่พระภิกษุสงฆ์ครับไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าอาวาสหรือไม่ก็คือเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับติดตามอยู่ที่ประเทศอินเดียทุกคนก็ถือว่าดังไกลไหมเอาจริงๆแล้วก็คือ FC แฟนคลับเนี่ยมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกแหละเพราะว่าทุกวันเนี้ยเน็ตหรือว่าอะไรมันก็ถึงกันหมดแล้วมีอินเทอร์เน็ตที่ไหนมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่นั่นหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนก็คิดถึงบ้านเนาะก็จะดู คอนเทนต์เกี่ยวกับ ประเทศของตนเองอะไรประมาณนี้บางคนชอบหมอลำก็จะดูหมอลำบางคนชอบ เกี่ยวกับคอนเสิร์ตอะไรหลายๆอย่างก็จะดูคอนเทนต์ทุกวันนี้มันเชื่อมโลกกันแล้วล่ะครับหมายถึงว่าเชื่อมโลกกันนะเพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตก็ไปได้ทั่วทุกแห่งหนแหละทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีบางประเทศนะที่ไม่สามารถที่จะเปิด YouTube ได้อะไรประมาณนี้น่าจะเป็นในส่วนของรัสเซียหรือเปล่าเพราะว่านั่นเคยไปรัสเซีย YouTube อะไรเงี้ยเล่นไม่ได้ Facebook เล่นไม่ได้จีนอย่างเงี้ย Facebook เล่นไม่ได้ทุกคนแล้วก็ LINE เล่นไม่ได้เพราะว่าเขาใช้ อีกแอปหนึ่งก็คือนี่แหละครับ อยากจะหยิบยกมาเล่าทำไมถึงอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่นนท์เคยบอกไปก่อนหน้านี้สำหรับ FC แฟนคลับที่ เราจะได้เห็นผ่านทางมาลัยน้ำใจด้วยไหมเอาจริงๆแล้วก็คือแต่ว่าประเทศอินเดียนี่เซอร์ไพรส์นะเพราะว่ายังไม่เคยมีใครมาคอมเมนต์หรือว่ามีคนมาคอมเมนต์แต่นนท์ไม่ได้เห็นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปโซนยุโรปอะไรประมาณนี้ทุกคนมี อิตาลีมีไหมไม่แน่ใจแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยน้องไปทัวร์มาแล้วแล้วก็ได้เห็น FC แฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นเลยทุกคนรวมไปถึงฝั่งนู้นแหละก็คือ แม่ฮัก แม่ไม่อยู่ประเทศไหนนะลืมละ อันนั้นแหละก็เอาง่ายๆก็คือไม่ใช่แค่อยู่ในประเทศเท่านั้นที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC ที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยไม่ใช่แค่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นอยู่ต่างประเทศก็มีแต่ว่าในประเทศไทยก็จะเป็นพวกสายพระเกจิพระดังๆอะไรอย่างนี้นะก็ได้ดูคลิปอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็รู้สึกเอ็นดูรับเป็นลูกศิษย์อะไรประมาณนี้หลวงพ่อเสียหลวงพ่อเสียประสัน <laughs> หลวงพ่อเสือหลวงปู่ศิลาแล้วก็หลวงพ่อบุญหนุนและอีกหลายๆคนทุกคนที่ อีกหลายๆองค์ที่แบบว่าเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาอะไรเงี้ยเจ้าอาวาสวัดดังๆเนี่ยเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมดแล้วครับไม่ได้บอกว่าเป็นการแบบโม้ไปอะไรเงี้ยบางคนแบบเพิ่งเข้ามาดูคลิปเขาบอกว่าอวยกันเกินไปไหมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แค่หมอลำก็จะดังอยู่ในกลุ่ม FC แฟนคลับแต่ต้องยอมรับแบบนี้ครับว่าในกลุ่ม FC แฟนคลับก็จริงแต่ว่ามันเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆก็ล่าสุดวันนี้เนาะ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ภาพบรรยากาศก็จะได้เห็น FC แฟนคลับฝั่งนครสวรรค์ปากน้ำโพทุกคนโมจิดังอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นภาคเหนือตอนล่างอ่ะก็ ไม่ได้ต่างจากที่อื่นๆทุกคนก็มี FC แฟนคลับมารอต้อนรับมาให้กำลังใจกันหนาแน่นเช่นเคยนั่นแหละครับแล้วก็อีกทุกหย่อมย่าเนาะเชื่อว่าถ้าไปใต้ก็น่าจะมีถ้าไปเหนือก็น่าจะมีแล้วก็ภาคอีสานไม่ต้องพูดถึงแตกทุกสนามกันอยู่แล้วแล้วก็ประเด็นนี่แหละครับอินเดียที่พี่ออฟสุรพลถ่ายมาให้น่าจะเป็นพระพิฆเนศหรือเปล่าที่พระอาจารย์หรือว่าพระภิกษุสงฆ์องค์นี้นะนั่นเรียกเจ้าอาวาสได้ไหมก็คือน่าจะเป็นเจ้าอาวาสแหละเพราะว่าดูจากทรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มอบพระพิฆเนศให้พระพิฆเนศก็ความหมายนี่ก็ถือว่าเรื่องค้าขายเรื่องเงินทองเรื่องความโชคลาภโชคดีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นบังเกิดขึ้นอยู่แล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแพงก็เสริมดวงเสริมชะตากันไปก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ใช้คำว่าเป็นวัตถุมงคลเลยก็ว่าได้ที่พระอาจารย์องค์นี้ได้มีโอกาสมอบให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่านสื่อกลางพี่ออฟสุรพลนะที่เดินทางไปทัวร์ประเทศอินเดียเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่นนอยากจะหยิบยกพยายามที่จะเอาประเด็นแบบเนี้ยมาตีแผ่มาเปิดเผยให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันว่าแม้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเป็นหมอลำแม้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะอายุ19ปีแม้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมีคนบอกว่าดังในแค่กลุ่ม FC แฟนคลับแต่ว่ากลุ่ม FC แฟนคลับก็กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศอย่างที่พ่อแม่ FC ได้เห็นผ่านทางไลฟ์สดพ่อกรรชัย ชัดเจนที่สุดเลย ก็คือไลฟ์สดพ่อกรรชัยนี่แหละทุกคนไปอ่านคอมเมนต์ดูก็ได้ว่าเชียร์จากฝั่งนู้นเชียร์จากประเทศนี้เชียร์จากภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางเชียร์จากฝั่งยุโรปเชียร์จากฝั่งประเทศ อีกหลายๆประเทศที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งเนาะ มันทำให้เกิดความรักได้มากมายขนาดนี้ตีแผ่ไปทั่วทุกมุมโลกนั่นใช้คำนี้ไม่เกินจริงทุกคนเชื่อว่าถ้ามี FC แฟนคลับที่อยู่ทางต่างประเทศแล้วได้เจอใครหลายๆเจอใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่มีโอกาสที่จะนำพาสิ่งดีๆมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า ทุกวันนี้ไปรษณีย์หรือว่าการขนส่งมันสะดวกอยู่แล้วพ่อฮักแม่ฮักทางต่างประเทศก็ส่งพัสดุมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ่อยๆเราก็จะได้เห็นบรรยากาศกันที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางในการที่จะก้าว ค่อยๆก้าวไปในวงการหมอลำเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใจ นั่นต้องบอกแบบนี้เลยว่า สาวน้อยมหัศจรรย์ ไม่เกินจริงทุกคนยังใช้คำนี้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา ในฐานะที่เป็นนักข่าวแล้วติดตาม ทุกวงการแหละแล้วก็ดูข่าวไป เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ทันกระแสตกกระแสบ้างใน บางมุมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบ feel แบบนักร้องดารานักแสดงอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็มี FC แฟนคลับกันอยู่ทั่วทุกมุมโลกแหละแต่ อยากจะเอามาขยายความในประเด็นของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มันเกิดขึ้นกับตัวน้องเป็นเด็กบ้านๆจริงๆเป็นเด็กที่นอนข้างคอกวัวจริงๆปัจจุบันมีคฤหาสน์ปัจจุบันมี FC แฟนคลับให้การต้อนรับให้การเอ็นดูให้การโอบอุ้มแล้วก็ล่าสุดการันตีจากทางแม่ทางป้าลำพันธ์ที่ต้องใช้คำว่าเอ็นดูขั้นสุดถึงขั้นยกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงข้อดีเป็นยังไงน้องลีย่าเป็นยังไงต้องเปรียบเทียบแล้วก็เอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่าง หลายๆคนมาคอมเมนต์นั้นเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าน้องลีย่าปรับตัวหรือว่าอีโก้ไม่สูงคนละคนนะครับอีกคนหนึ่งทุกคนน้องลีย่าก็คือลูกป้าลำพันธ์แล้วมันมีอีกคนหนึ่งที่เป็นหลานที่มันมีประเด็นก่อนหน้านี้นั่นเองชื่อเป็นผลไม้พ่อแม่ FC น่าจะ นึกออกแหละว่าใครอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าอยู่วงไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาชี้แจงในประเด็นนี้ด้วยเพราะว่าเขาไปอ่านคอมเมนต์บางทีบอกเอ้า น้องลีย่าก็ไม่ได้อีโก้สูงนะน้องเป็นคนที่มีความสามารถด้วยและพร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะมาชี้แจงตรงนี้นิดนึงแต่ว่าภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นภาพรวมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องอิตาเดียอินเดียรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับแน่นอนครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่ากันในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ